อ้อครับคุณอ้ออยู่กรุงเทพรามอินทราทำไมคุณอ้อนี่บริการลูกค้าอย่างไรถึงมาส่งรถที่ร้อยเอ็ดได้ครับ
อ้อก็ให้ความจริงใจแล้วก็จัดเต็มนะคะ นี่ให้สมกับชื่อมิตซูป้ายแดงอ้อจัดเต็มค่ะอ้อก็จัดเต็มให้ลูกค้าทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ ก็ลูกค้าเห็นเท่าที่อ้อแบบฟังนะคะหรือสัมภาษณ์ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะบอกว่าบางเพจที่ทักไปอ่ะบางทีเขาก็เว้านั่นเว้านี่เก็บตังค์อันนั้นเพิ่มอะไรแบบ หรือแม้กระทั่งเวลามาส่งอย่างเงี้ยค่ะ บางที่ก็คือเหมือนมาส่งให้ก็จริง แต่ก็มีค่าบริการค่าส่ง แต่ว่าอ้อเนี่ยคือก็ไม่ได้เก็บลูกค้านะคะ ก็มาส่งให้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรแบบนี้นะคะอ้อก็ให้แบบนี้แล้วก็พร้อมที่ดอกเบี้ยพิเศษ ก็คือง่ายๆว่าอ้อพูดง่ายก็คืออ้อแบบ อยากทำยังไงก็ได้ ให้รถเขาแต่งออกมาแล้วมันสวยมันแบบเห็นแล้วแบบว้าวอ่ะคืออ้อแบบไม่อยากจะเว้นช่องใดช่องหนึ่งไว้ไม่รู้จะกักไว้เพื่ออะไรก็คืออยากให้แบบ ขนาดบางทีอ้อขับมาอย่างเงี้ยเวลาแวะกลางทางเงี้ยก็มีแต่คนมองนะคะ ก็คืออยากให้ลูกค้าประทับใจเห็นแล้วแบบว้าวอะค่ะ ก็เลยแบบใส่ให้เต็มๆแบบเนี้ยค่ะ
คุณอ้อครับประสบการณ์คุณอ้อเนี่ยเป็นการบริการด้านนี้กี่ปีครับ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้อ้อเป็นผู้จัดการของมิตซูนะคะ ถ้าเอาแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยอ้อเป็นผู้จัดการมาตั้งแต่ปี 54 เป็นผู้จัดการมาประมาณเกือบ10 ปีหรอประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้ง่ายๆว่า ทางบริษัทเก่าอ้อค่ะเขาเปลี่ยนค่าย ซึ่งเราก็ไม่บอกเนาะเป็นค่ายอะไร แต่ทีนี้อ้อก็ไม่ถนัดที่อยู่ค่ายนั้นอ้อก็เลยมีความจำเป็นที่จะออกมา พอออกมาอ้อก็มาอยู่ที่มิตซูเซโคย่าเนี่ยค่ะ ก็มาเป็นซุปนะคะ อยู่ได้ประมาณ 3 ปี คือเอาง่ายๆว่าร่วมๆที่อ้อทำมาทั้งหมดอยู่ในวงการมิตซูบิชิอยู่ที่ 18 ปีแล้วค่ะ
คุณอ้อครับ ตรงที่คุณอ้ออยู่ที่กรุงเทพเนี่ยคือจุดไหนนะครับ
ค่ะอ้ออยู่นะคะเป็นบริษัทมิตซูเซโคย่าสาขารามอินทราค่ะ เส้นรามอินทรากม.9 ถ้าใครเคยไป ที่กรุงเทพนะคะ หรือว่าเคยไปอยู่เนี่ยอ้อไม่แน่ใจว่าจะรู้จักห้างนี้ไหม เป็นห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ ตรงรามอินทรากม.9 อ้ออยู่ติดกันกับที่ห้างนั้นเลยค่ะ สามารถ แวะไปหาอ้อได้นะ หรือว่าจะนัดอ้อมาก่อนก็ได้ค่ะ
คุณอ้อครับ มีช่องทางติดต่อไหมครับเผื่อลูกค้าแล้วก็ FC ทุ่งกุลา Channel FC น้ำแข็ง5 บาทเผื่อสนใจ
ได้ค่ะอ้อยินดีนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นมาจาก2ช่องนี้นะ บอกอ้อมาเลยนะ เดี๋ยวอ้อจะหา เป็น option พิเศษเพิ่มให้หมายถึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มให้แต่ยังไม่บอกว่าอะไรขอให้ลูกค้าบอกมาเลยนะคะ ว่ามาจาก2ช่องนี้คือน้ำแข็ง5 บาทกับทุ่งกุลานะคะอ้อจะหา option ที่มันเป็นพวก เขาเรียกว่าชุดตกแต่งอุปกรณ์พิเศษเพิ่มให้ สามารถติดต่ออ้อได้นะคะ อันดับแรกเลยเบอร์โทรนะคะ 0989358282 แล้วก็อีก 2 ช่องทางนะคะ ก็จะเป็นช่องเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ก็คือจะเหมือนกันมิตซูป้ายแดงอ้อจัดเต็มพิมพ์เลยค่ะ เจอแน่นอนค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ผมเขียง 5 บาทและทุ่งกุลา Channel ขอขอบคุณคุณอ้อมากนะครับ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถสวยมาที่มาส่งวันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
น้ำแข็ง5บาทขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ